สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโคมไฟจากกระบอกไม้ไผ่ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขนิษฐา ทองทาบค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิราศลักษ์ วรรณโคตรค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะคะ โคมไฟเป็นของตกแต่งทั้งในบ้านและนอกบ้าน และเป็นสิ่งที่ให้แสงสว่างแก่บ้านเรือนค่ะ จากการศึกษาพบว่ากระบอกไม้ไผ่มีความทนทานและแข็งแรง จึงนำมาจัดทำเป็นโคมไฟ ขึ้นเพื่อให้สามารถนำวัสดุในท้องถิ่นมาต่อยอดเพื่อใช้ทำประโยชน์ได้ค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อประดิษฐ์โคมไฟจากกระบอกไม้ไผ่ 2. เพื่อนำวัสดุจากธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์ 3. เพื่อสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นชุมชนค่ะ
วัสดุและอุปกรณ์นะคะ 1. กระบอกไม้ไผ่ 2. หลอดไฟ 3. เลื่อย 4. สว่านเจาะรูค่ะ
ขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ ในขั้นตอนที่1นะคะ ให้เราเลือกไม้ไผ่ที่เป็นท่อนที่ใหญ่นะคะ เพื่อให้สามารถใส่หลอดไฟข้างในได้นะคะ ให้เรานำไม้ไผ่มาตัดให้มันเป็นท่อนนะคะ เมื่อเราได้เป็นท่อนมาแล้วนะคะ ให้เรานำท่อนไม้ไผ่นะคะ มาตัดส่วนปลายของมันออกด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถใส่ไม้ไผ่ใส่หลอดไฟได้ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะทำการเจาะรูบริเวณด้านข้างค่ะ เพื่อให้แสงสว่างนะคะ และทำให้เกิดความสวยงามนั่นเองค่ะ และหลังจากนั้นก็ทำการนำสายไฟและหลอดไฟนะคะ ประกอบเข้ากับหลอดไฟนะคะค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้โคมไฟจากกระบอกไม้ไผ่นั่นเองค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำโครงงานนะคะ 1. เราจะได้โคมไฟจากกระบอกไม้ไผ่อย่างนี้เลยค่ะ 2. เราจะได้ประดิษฐ์สิ่งของจากธรรมชาติ 3. ได้นำวัสดุในท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
จากการศึกษานะคะ การทำโครงงานกระบอกโคมไฟจากกระบอกไม้ไผ่นะคะพบว่าการนำวัสดุธรรมชาตินะคะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ โดยเป็นวัสดุจากท้องถิ่นนำมาทำเป็นโคมไฟจากกระบอกไม้ไผ่นะคะ สามารถใช้ได้จริง สามารถเป็นของตกแต่งบ้าน และเป็นข้าวของเครื่องใช้นะคะ โดยการให้แสงสว่างภายในบ้านนั่นเองค่ะ และรูที่เจาะนะคะ สามารถให้ความสวยงามและสามารถมีแสงส่องออกมานะคะนั่นเองค่ะ กลุ่มของพวกเราโคมไฟจากกระบอกไม้ไผ่ขอจบการ present แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ